กล้ามา
ที่ผมเพิ่งมา
กล้ามา let's go 1 2 3
ผมเพิ่งมา
ไปเร็วไปมึงไม่ไปกูไม่ออกจากห้องนี้กล้าไปเร็วเร็วเร็ว1 2 3เสีย หา เหือ ดูเดือด เลือดพลาดไอ้ กล้า
แทนนี่แต่วันนี้พี่จะปกป้องแทนนี่เอง
พี่ด้วยพี่ด้วยเดี๋ยวพี่จะปกป้องแทนนี่
ด้วย
ด้วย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 
แทนนี่
ถ้าพี่ตายอ่ะคือแทนนี่เป็นเลยเพราะว่าพี่จะ stick แทนนี่
ผมมาเพื่อปราบพี่แทนนี่
เอาว่ะ
ไอ้ก้า
กุดรักกุดรัก
กุรักกุรัก
กุรักกุรัก โอ้ my god
เอาละ
มาถึงแล้วเลยเหรอ
อะไรวะเนี่ยอยู่กับแทนนี่ครับอยู่แทนนี่ครับมันได้เป็นบ่อยวะใส่หมวกยอดคุกแดนมังกรแล้วมันได้เป็นบ่อยล่ะเอ แทนนี่ยังไงยังไงสิ ปิดไฟก่อนนะไปไงครับไปไงครับขอ quest ก่อนพี่ขอ quest ก่อนซื้อใจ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 ก่อนซื้อใจก่อนต้องฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยพี่ขอไปทำฝั่งนู้นด้วยพี่ขอไปทำฝั่งนู้นด้วย เป็นไงแทนนี่ไปทำ quest แทนนี่ไปทำ quest มาทำอะไรกันมาเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ยยังไงสิยังไงสิ quest ขึ้น quest
ศพที่ไหนครับ
ศพที่ไหนครับ กล้า
เจมเจอศพที่ไหนนะ
ผมพูแพท
เบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้เดินออกขวาไปใช่ไหมขวาบนแล้วก็ลงข้างล่างก็วนมาล่างกลาง
เฮ้ยทำไมเล่านานจังเลยเจ
ไปเจอศพตรงที่ไอแอดมินพี่ห้องแอดมินเลย
แอดมิน
แต่ตอนผมไปยังไม่มีศพนะ
คนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือแพท
กายล่าสุดอยู่ไหนกายล่าสุดอยู่ไหน
ผมอยู่ cafeteria กำลังออกขวาครับ
อยู่แป๊บเดียวเอง
เอางี้เดี๋ยวก่อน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 แทนนี่ได้ทำ quest หรือเปล่าแทนนี่
แทนนี่ไม่ต้อง
แทนนี่ได้ทำใช่คือแบบพี่เดินตามแทนนี่แบบแต่แทนนี่ไม่ยอมทำ quest
พี่เอก
แทนนี่ไม่
บอกว่าจะอยู่ฝั่งเดียวกัน
พี่อยู่พี่ถึงเดินตามตลอดแทนนี่ไม่ยอมทำ quest แทนนี่ก่อนขอร้องขอร้องล่ะ
ผมไม่เชื่อใจใครแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมจริงๆผมเดินออกขวา
ไอ้ผมมี
ตอนนั้นผมเสร็จยังไม่มีเลย
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือเอฟตายก่อนคนแรกนะ
เอ้าไม่พี่ นายบอกว่าเราจะไว้ใจกัน
ก็แทนนี่ไม่ยอมทำ quest
พี่เอส
แล้วทำไมถึงไปฆ่าเอฟก่อน
เกือบฆ่า
พี่เอสขวามือไม่มีพี่กาย
แทนนี่ ไปกล่องนะเต้อย่าตามพี่มาพี่ไม่อยากฆ่าเต้พี่ไม่อยากฆ่าเต้พี่ขอดูกล้องก่อน
กลับมาคุยช็อตกายก่อนกาย
ได้
เป็นอีกหนึ่งเสียงที่โหวตกายครับผม
ตอน
พี่เอางี้
กายโดน
ถ้าสมมติผมฆ่าผมจะบอกทำไมว่าผมอยู่ตรงนั้นคือผมอะอัพโหลดเสร็จผมเดินขึ้นไปแต่คือยังไม่ทันแล้วมีคน report ศพแล้วเขาอาจจะโดดขึ้นมาจากท่อแล้วก็ปาดแล้วก็อัพโหลดจริงๆตอนที่เข้าห้องไฟอะตอนเข้าห้องไฟมี4คนมีพี่เต้มีใครอีกว่าอีก 3-4 คนที่อยู่ในนั้นอะแต่มีพี่เต้อยู่พี่เต้ยืนอยู่บนท่อถูกไหม
ไม่มีผม
ตอนนั้นอะ
คืออันนั้นมันนานมาแล้วกายมัน
ไม่ก็พูดถึงตอนแรกไงเพื่อยืนยันว่าผมเข้าไปในห้องไฟด้วยจริง
ๆ
แต่กายมันสืบมากเลยนะ
พี่เอก พี่ภูมิฆาตกรอีกแล้วนะ
พี่แค่พูดไปตามเนื้อผ้า
กล้า
ถามมาเลย
กล้าถามเลย
มีอะไรจะถามตอนนี้เราอยู่บนอวกาศใช่ไหมพี่
ใช่
ก้าวหายใจยังไงอะพี่ผมเห็นค้างคาวเกาะอยู่ตรงกระจกอะ
คือกายนั่นแหละเอาใครมาแปะ
กาย
ใช่
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
กาย
ไอ้กล้ามึงแปลก
ๆแล้วกายตายก่อนเฉยเลยมะเนี่ยไม่นะ
พี่ไม่นะ
และพี่เอกพูฟให้พี่กายอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เอาอีกแล้วทุกคน
กูเพิ่งชี้ให้แทนนี่ไป ถ้าแทนนี่เป็นแล้วถ้ากายโดนโบดถ้ากายไม่จบแสดงว่า ชิบหายแล้วปิดไฟใส่ก่อนน้องพีมันรอกดปะเนี่ยน้องพีมันรอกดปะเนี่ยผมต้องฆ่าน้องพีแล้วผมต้องฆ่าน้องพีแล้วจริงจัดเต็มบอกเลยจัดเต็มน้องพีอยู่ในกล้องน้องพีอยู่บ้านกล้องชัวร์ อ้าวไปไหนวะ คือมันเป็น stick กันแน่เลยเป็น stick เสร็จถ้ามีคนตายปุ๊บก็คือโอเคโอเค จังหวะนี้มาแน่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคนเรากำลังจะโดนโหวตเรากำลังจะโดนโหวตโอ้โหอยู่กันหมดเลยเหรอจนมุม ศพตรงไหนครับ
เต้อยู่เหนือที่ทิ้งขยะ
ผมว่าไม่น่าใช่พี่เอกอะเพราะพี่เอกเพิ่งเดินสวนไปเมื่อกี้
แต่ตอนที่ไฟดับพี่เอกมาจากขวามือคนสุดท้ายอะ
พี่เอกมาจากซ้ายนี่เมื่อกี้
ไม่
ใช่พี่มาจากซ้ายน้องพี
ตอนไฟดับผมดูกล้องอยู่อาจจะตายตอนไฟดับ
ศพมันชิดกำแพงล่างสุดเลยป่ะพี่เอก
ไม่มันระหว่างทางเดินไปห้องคอมอะ
ถ้าสมมุติว่าตายตอนไฟดับอะผมมีอยู่คนหนึ่งพี่เจมเดินสวนผมไป
ตอนไฟดับพี่เจมแม่งเปิดปิดไฟเล่นกูบอกให้แค่นี้แหละ
แต่ยังสงสัยเจมเหมือนกันไฟดับรอบสองเจมอยู่ใกล้ห้องไฟแต่ไม่ได้ไป
แต่อยู่ดีพี่เจมออกมาจากทางซ้ายสวนผมไปทางขวาผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมพี่เจมไปทางนั้น
พี่เจมดัก killer อยู่ไหม
ก็เลยซัดไอเต้ซะเลย
ศพเนี้ย
ไม่ใช่
ศพนี้เป็นไปได้ว่าจะตายตอนไฟดับนะพี่แล้วพี่เอกเดิน
ถูกต้องเพราะน้องพีมาสงสัยกูอยู่
ผมจะบอกให้
มาที่ห้องแอดมิน
น้องพีสงสัยพี่เอกเนี่ยแล้วคนอื่นสงสัยผมเนี่ยมันเข้าทาง killer มากเลยคือ killer นั่งยิ้มอยู่ตอนนั้น
นั่นก็คือใคร
ไม่แพทอยู่กับผมแพทอยู่กับผม
เอสเนี่ยแหละ
แพท
ไม่ใช่เอาอีกแล้วนะเจม
ไม่ผมถาม
แน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยพี่อ่ะนี่ไงเอ้ยกดไม่ทัน
กดไม่ทัน
กดตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่นะ killer จะฆ่าน้องพีแล้วโบยกูแล้ว แล้วผมรอดเฉยผมรอดได้ไงวะ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับช็อตนี้ stick เหลือใครยัง stick อยู่ยังไงล่ะครับทุกคน stick stick together dude ขอดูกล้องแป๊บมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล stick กันนะพวกนี้สุดยอดจริงยังไงดีวะเนี่ยผมต้องเล่นยังไงวะเนี่ยมีใครอยู่ไหมนะตรงเนี้ย สติ๊กก็ทำ quest กันแล้วสติ๊กทำ quest กันแล้วไม่มีใครดูกล้องด้วยไอ้สามคนนี้ อะไร
พี่เดินออกมาจากห้องกล้องได้ไงอ่ะ
กูเดินมาจากข้างล่าง
ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ข้างบนเหรอพี่
ไม่ใช่เดิน
ห้องกล้องวะ
เดินจากข้างล่างเข้าไปห้องกล้องแล้วก็เดินออกมาอีกที
รู้ว่าพี่อยู่ข้างบน
ไม่ใช่
ผมเพิ่งเดินออกมาจากแพทกับแพตตี้มันไม่เจอพี่วะ
กูวนมึงละ
ผมมากล้าพูให้กล้าเลย
ที่จะผมไม่มีไม่ได้
อยู่แล้ว
ทำ quest common
กล้าอย่าลืมนะว่ามัน stick กันกี่คนเมื่อกี้ตั้งแต่ต้น phase เลยใช่ป่ะแล้วไม่มีใครตายกล้าคิดว่าไงแสดงว่ายังไง
แสดงว่าเรา skip แล้ว quest จะเสร็จแล้ว quest จะเสร็จแล้วอย่าให้พี่เอกได้ buff ไอ้กล้ากูบอกให้ไป
ถือเจมวะ
แล้วเจมกดมาทำไมเอ้าโหเกือบ
แล้วโหวตผมทำไมเจมผมถามก่อนเลย
ไปไม่รู้
ยากจัดจัดนี่
สอง
ยากจัดจัดมันเล่นไม่ได้โถ่เอ้ยไม่นะขอไปด้วยขอไปด้วยนี่มันจะเล่นยังไงโอ้โหกายแม่งจับแยกเลยว่ะ หวาดเสียวหวาดเสียวละซีหวาดเสียวละซีปิดประตูไม่ทันน้องพี่ตายกูยืนอยู่บนศพ
พี่ไม่ได้ทำพี่บอกแค่นั้นแหละ
พี่นี่พี่ไหนพี่เจมส์หรือพี่เอก
ว่าใครกัน
เจมส์พี่เอก
กล้าเอางี้อย่าเพิ่ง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 พี่อยากให้วนไปใน phase เมื่อกี้หน่อยตอนนั้นน่ะ stick กันถูกไหมมีก้ามีใครอีกนะสองคน
ผม
ไม่
น้องพี
เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีใครตายเลยนะเว้ยและอีกฝั่งหนึ่งอลิฟินกับเจมส์ได้ stick กันปะ
stick พี่ stick
ส่วนใหญ่
แต่พี่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าพี่โดนสงสัยอยู่พี่เดินไปไหนก็โดนคนเทในเวลาแบบเนี้ยคนที่อยู่คนเดียวอ่ะมันน่าสงสัยน้อยที่สุดเว้ยกล้าฟังพี่ดี
น่าสงสัยที่สุดแล้วพี่
มันจะน่าสงสัยน้อยที่สุดเลยเว้ยเพราะว่ามันอยู่ในจุดที่โดนคนแบบว่าสะบัดผ้าใส่อะไรเงี้ย
ก็เลยไม่มีใครอยาก stick อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ killer เหลือ2คนนะเว้ย
พี่กายไปแล้วหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่
แทนนี่พี่บอกแล้วตอนแรกแทนนี่ไม่ทำ quest
โอ้ skip ไหม
ถ้าไม่ใช่พี่เอกก็พี่เจมส์
เดี๋ยวพี่เจมส์เนี่ยนะ
ขอบคุณมากกล้าที่ยังเผื่อไปสงสัยเจมส์ให้เฮ้ย
เฮ้ยได้ไง
ไอ้มึงสงสัยพี่เจมส์เรื่องอะไรพี่หวันหน้ามึง
ไม่เดี๋ยวย้อนไป phase แรกก่อน phase 2อ่ะทำไมผมถึงโดนโหวตเพราะว่าค้างคาวแปะอยู่ตรงยานวะ
เพราะว่ากาย
ไม่เห็นมีพี่จริงๆตรงกลางอ่ะ
คือผมไม่ได้เป็น
ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้นั่นน่ะสิ
ไม่เพราะว่า
เป็นก็บ้านแล้วพี่พี่เอกคืออะไรเนี่ยพี่
ตอนแรกทุกคนก็ยังลังเลอยู่ดีๆกล้าก็พูดเรื่องค้างคาวแล้วทุกคนก็
ไม่ลังเลเลยกายพี่โหวตกายตลอด
ผมไม่เชื่อใจใครแล้วอะ
สารแทนนี่
นี่ไปกับพี่ได้เพราะว่าพี่ก็คือไอ้ต้นเกมเหมือนกัน
ไหนบอกจะปกป้องแทนนี่แล้วผมเป็นผีอะผมจะทำไงอะแล้วเป็นกับแทนนี่แม่เจ้าแล้วเป็นกับแทนนี่ไม่นะถามจริง ไปละปลีกวิเวกเดินเล่นเดินเล่นเล่นแบบถอดสมองเท่เสมอเล่นแบบถอดเสมอเท่สมองไปละเจอกัน
แทนนี่
แทนนี่
เข้ามาในห้องผม
จริงปะเนี่ย
เอาแล้ว
ไม่แทนนี่ไม่ใช่พี่เจมเดินออกมาจากแอดมินกับพี่
คือผมอะโดนอยู่ข้างนอกอีกห้องนึงแล้วพอ
แทนนี่
ผมเข้ามาในห้องนั้นอะผมเห็นพี่เจมอยู่ห้องนั้น
มันเป็นการฆ่ากันในห้อง weapon แบบ
คือศพอยู่ในนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวผมเดินไปฆ่ากายแล้วจบเลย
ผมเป็นพยานให้พี่เจม
แค่นั้นเลย
ผมตั้งแต่มาอยู่ห้องคนแล้วคือแบบผมเข้ามาผมเห็นพี่เจมส์โดนออกมาพอดีแล้วพี่เจม
อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงละ
เอางี้ผมพูดให้แทนนี่ได้
งั้นโหวตแทนนี่แล้วโหวตไอ้ก้าต่อเลย
ไม่คือผมยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่
โหวตมั่วไปก่อน
บอกเลยไอ้เต้จะต้องตายฟรี
ขึ้นไปต้องคอมโม
พี่
กล้าพูดเหมือนพี่เลย
แต่ว่าโหวตไงพี่
อะไรเนี่ย
ไม่นะ ผมต้องทำยังไงเนี่ย โอ้กอดสะกดรอยตามกายก่อนสะกดรอยตาม กายเขาไม่ทำอะไรอ่ะกายมาแล้วปิดนะ น้องแพทจะเก็บคูดาวไว้ฆ่ากาย ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน น้องแพทอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้กันสองคนน้องแพทพี่ขอฆ่าคนเดียวพี่จะไม่ฆ่าใครอีกเลยพี่จะปล่อยให้มันโหวตกันเองชัดเลยชัดเลย แน่นอนแน่นอน ไป น้องแพทจ้า
พี่เอส
ไม่พี่เอสเห็นศพแล้วเดินมากับผมแยกกันหาแยกกันหา
ศพอยู่ในกล้องเลยผมเห็นในกล้องศพอยู่ตรงเสาขวาบน
คนเลี้ยงผี
ผม
ชมรมคนเลี้ยงผี
เดี๋ยวนะพีก็เดินขึ้นไปข้างบนทำไมไม่เจอไม่ได้เช็คมุมนั้นหรอ
ผมเข้ามาทางขวาผมคิดว่าอยู่ในห้องชื้นแน่ๆเลย
เดินมาจาก
ซ้ายแก้ไฟ
อะไรพี่ว่าอะไรนะ ใช่ผมมาจากขวา
น้องแพทอย่ามาพูดให้มันรู้เถอะว่าผมเป็น
แล้วก็
หนูก็เลยเดินตามไปเลย
แล้วก็ไฟดับใช่ไหมเจมส์
ที่บอกเดินตามพี่เอกเหรอ
อะไรของพี่เนี่ย
ตลอดเวลา
พี่แทนนี่
ไม่ตลอด
ซึ่งระยะเวลา
สนุกจังโว้ย
ผมว่าใช่
พี่เอกกับพี่เอฟแบบไม่ใช่ ต้องบอกผมเรื่องอะไรนะ
ต้องมีเหตุผล
หมดไปทั่ว
พี่เอก guideline มาพี่เอก
guideline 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 ไว้ไลน์ปะล่ะกล้าเอ๊ะตอนนั้นกล้ามันได้สงสัยผมปะวะมันสงสัยผมใช่ปะ
เอกไม่เห็นจริงหรอเอกฮัลโหล
อ่ะขอฟังจากเอสก่อน
โอเคได้ก็เอสเห็นเอกเนี่ยอยู่ในห้องแอดมินแล้วลงไปห้องชีตล่างกลางเนาะแล้วก็ไปขวาแน่นอนแหละ เอกก็เลยลองเดินตามไปสิเดินตามไปปุ๊บเห็นศพก้าตายแบบทันทีเลยเห็นศพก้าทันทีแล้วแบบต้องมีคนอยู่ข้างบนแน่เพราะว่าถ้าเอสกลับมาเช็คตรงล่างกลางก็ไม่เจออยู่แล้วปะเอสขึ้นไปห้องชีตขวาบนข้างๆไอ้ที่สแกนเจอเอกครับ
พี่เอสเจอศพที่ไหน
จบยังครับ
เจอล่างขวาครับล่างขวา
แล้วใครกดเสา
พี่กดเสาขวา
พี่เจมกดเสาซ้าย
แพตตี้พูให้พี่เจมกดเสาซ้าย
ใช่เพราะแพทเดินตามพี่เจม
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่แพทอยู่ไหนนะ
ส่องกระจกอยู่หน้าห้องกล้อง
ฟังจากพี่ก่อนพี่เดินห้องชื้นข้างล่างมากาเสร็จแล้วพี่ก็เดินผ่านไปกดไอ้คัดแยกเพชรเสร็จแล้วพี่ก็เดินไปข้างบนเสร็จแล้วปุ๊บก็เจอรีฟินเดินตามมาที่ห้องชื้นพี่ก็เลยสงสัยเลยเดินย้อนกลับมาก็เจอศพก้าครับ
ก็น่าจะเหลือคนเดียวใช่ไหมตอนนี้
ไม่พี่ก็พี่
เอ้า
พี่พูดช้าจังอะ
แล้วน้องแพทมาพู
ไม่นะ
หนูจะเดินตาม
อันนั้นไม่ได้มันไม่คือการ
โอ้ย
ยิบหาย
อันแน่
พี่เอกหายโกรธ
กล้าแล้วมึงพูดแทนนี่เรื่องอะไร
มึงไม่ได้พูดพี่
เอกหายโกรธ
ใจนะ
ไอ้นัวพี่เอกไปตั้งกี่เกม
ไม่พี่เอกหายโกรธผมหรือยังนะ คือถ้าพี่หายโกรธผมแล้วผมจะไปโกรธไอ้แพทต่อแล้วเนี่ย แม่งเลี้ยงผีอีกแล้วทุกคนดูมันดิ ผมมาสงสัยอยู่แล้วพี่เอกอะเป็นแต่ผมกำลังลองใจว่าเนี่ยแพทก็อยู่
สงสัยกูแล้วเหรอ
สรุปพี่เอกกล้าพี่เอกฆ่าเสร็จไอ้แพทยืนมองแล้วก็ไปยืนตรงกล้องด้วยโคตรท้าทายเลยก็มาเจออีก
กายสรุปตายที่กล่องหรือตายตรงไหน
ตายขวาบนตรงเติม
กายบอกกายทุบโต๊ะ
ใช่ เอาละเจอกัน
สุดก็ได้เป็นเว้ย
สบายใจแล้วเว้ย
เอ้าเชื่อเป็นไหม
ในสุดก็ได้เป็นแล้วเอ้า แล้วพี่มันสารภาพเหรอเมื่อกี้ทุกคนโอ้ยได้เป็นแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมมาไวจังเลยใครวะเอฟเหรอ อุ้ยกายมึงฆ่าคนนี้ถือว่าเกทับโอ้ยตกใจหมดเลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
สองศพ
ตายในห้องไฟอ่ะใครเข้าไปวะเมื่อกี้
ใกล้อยู่กับใคร
ไอคนปิดไปไม่ทันมันตาย
ชีพจร
พี่อยู่ขวาล่างนะ
ที่ไม่รู้อ่ะเพราะมันมืดมากเลย
เอฟอยู่ซ้ายล่าง
มันมีให้กด report พี่ก็กดเลย
กูอยู่ขวาล่าง
เอฟไปขวาล่างไวมากเลยอ่ะ
ผมมาขวาล่างจนทำ quest เสร็จจนจะออกห้องชื้นเดี๋ยวละ
เอฟอ่ะเวลาเป็นอ่ะเอฟลงมาปุ๊บเอฟเลี้ยวขวาลงท่อมาแล้วก็ไปข้างล่างแล้วก็เข้าห้องชื้นต่อขวาบนตอนพี่เดินขวามาปุ๊บพี่เห็นห้องชื้นมันตืดตืดเฮ้ยพี่สงสัยใครแม่งมาไวจังวะสุดท้ายก็เป็นเอฟสินะ
อ๋อแต่นี้ไม่เห็นศพเพราะว่าไฟมันดับก็เลยหลับตาเดินเข้าไปใช่ไหมแต่เด็ก
ไม่แต่คือแบบผมไม่ทันสังเกตว่ามันมีขึ้น report จริง
ๆขอบอกข้อมูลฝั่งผมก่อนคือผมพี่เอกแพตตี้ไม่ได้เป็นเพราะเราสามคนยืนกอดแขนกันอยู่เพราะกลัวไฟดับขวาบน
ผมพูดไม่มีแทนนี่ผมบวกแค่นั้นอ่ะ
กล้าก็บวชใครกล้
กล้าคนเดียวพี่เอฟคนเดียวพี่เต้คนเดียวพี่เจมก็คนเดียวกับแทนนี่
รู้ละ
อุ้ย
แทนนี่ไม่เป็น
ผมไม่ได้เป็นแล้วคือโหวตผมทำไมเนี่ย
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
โหวตผมทำไมผมพูดคนเดียว
พี่แค่กดไปเฉยเอฟไม่เป็นเอฟก็ไม่ต้องเดือดร้อนสิ
พี่เดี๋ยวชีวิตผม
กดไว้ก่อนโหก็สงสัยไว้ก่อน สงสัยไปตามเนื้อผ้ากล้า มันจะฆ่าผมที่เดิมมะเนี่ยหลบก่อนหลบอย่านะ ตรงนี้มัน <laughs> กูว่าแล้ว มันคือที่เดิม <laughs> ไอ้ก้า มึงมันแก้แค้นกูนี่หว่าเกทับจะชัดไอ้หมอนี่มันประกาศศึก What?
กลายเป็นน่องไก่ไต่หน้าพระดา
เจอศพด้วยเมื่อกี้แต่
อะไรวะ
ไอ้เต้
มันไวจังวะ
ไอ้ก้ามึงมันเลวเว้ย
ใช่มันเลวมาก
พี่
มึงไม่ต้องมาพูดว่ามึงไม่ได้ตั้งใจมึงที่เดิมเลย เหมือนมึงจด list ไว้อะเหมือนมึงจดไว้ว่าเดินกี่ก้าวเดินกี่ก้าวแล้วค่อยกดค่อยปาดโอ้โหไอหมอนี่
ทำไมแจ็คไม่ฆ่าโรส
วันนี้ killer ชนะเยอะเหมือนกันนะแต่ก็พอๆกันไม่ได้เยอะเกินไป โอ้ยกูจะฆ่ามันซะหน่อยก้าไอเวนตะไลเจอ ไปกล่องนะไม่มีการพูบใดๆทั้งสิ้น หรือว่าแบบว่า